เขาแหลมเลยนะ
เอา เอาลงลูก ทับ
กดกด
กดทับโอเค
กดสวง
เสือกนี่ พี่พี่พี่ใช้ได้ใช้ได้เหลี่ยมเหลี่ยมบัวดีเหลี่ยมบัวดี
ยกยกยกหัวขึ้นทีลูก แหลมพิษเลยเหรอ
ดูตัดเขาก่อน หัวแรงเตรียมนะลูก
ไปห้ามเลือดเลือดมันจะพุ่งใส่หน้าเจ้าเด้ผมไม่ได้พูดเล่นเด้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ตบอกบอกก่อนกดกดหัวสิลูกกดหัวสิลูกโอ๊ตโอ๊ตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ตโอ๊ตมันมันมัน
อยู่ก่อนอยู่ตรงไหนครับถูกครับ
ปักหลายเนี้ยลงไปตารางลูก
กด กดกด
กดปากไว้
กดกดลง
อย่าเห็นดีมือเลยเออ
ระวังเด้อระวังเด้อมันคมมากเลยนะลูก
พร้อมปะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแรงพร้อมยัง
เล็กวิ่งมาเล็กออกมาเลย
เหล็กไฟมา เลือดมันสิพุ่งเหมือนภูเขาไฟเล่าบ้าผู้เดียวโบโดเล่นได้นี่
ไปแลนท่านกับท่าน
เอาจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
เอามือวัดไปก็ได้
เอาบัวเสือเข้าเด้ ผู้ใด ท่านถอดแมสอ้าปากเสเลย
เอามาเป็น
จะกินลาบเลือดแล้ว
ยังมาแรงออกแสงบาดเนี่ย
สดสด มันแดงยัง มาเลย
เอามาเอากดเลยกดเอาเลยกดซึบให้ไวครั้งเดียวเห็นไหมครับผมไม่ได้พูดเล่นเด้เห็นไปคนนี้เห็นบ่ ผู้ใดอยากมาผู้ใดอยากมานมาเอาใส่เลือดมานี่อ้าปากเลย อันนี้ก็
เอาตัวใหญ่มาด้วยเอาตามมาครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะติดเหลืองครับพี่น้องครับ
ครับผม
ขอขอถ่ายแบบห่างๆกันแล้วกัน
ครับครับบติดครับบติด
ผมนี่แหละติดเหลือง คลิปผมนี่แหละ
ใช่ป่ะติดแดงครับ
ติดแดงถึงลบเลย
ไม่ผมมันครับ
อะไรต่อ
พุ่งวะ
ห้ามเลือดห้ามเลือด
มันมีเส้นมันมีเลือดไงลูกมันก็พุ่งออกมานี่คือห้ามเลือดครับต้องห้าม
เอาไปจุ่ม
ห้ามให้ไวห้ามเลยห้ามเลยแมน หมุน
หมุนครับหมุนครับหมุนครับ
คิดว่ามีผลตรงนี้บ่ครับว่า เขามันยาวเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมไอ้ถ้าถ้าเขามันสั้นกว่านี้เลือดมันจะน้อยกว่านี้นะลูก
ใช่ครับ
อันนี้คือเราเรามาตัดตอนที่เขามันยาวมากคุณคิดเอาเขามันไปใส่แล้วเขาอด เขาอยู่ใส่ล่ะ โอ้เอาไปโลดสนะ
อันนี้คือ คือตั้งใจตั้งใจจะสอนนักเรียนว่า
อือหือ
สมัยก่อนเขาตัดเขาวิธีการจี้เขาเขาจี้แบบนี้
อือหือ
ครับแต่ว่าวัวตัวเล็กเราจะขุดเขาให้ดู
เอาเลยเอาเลยอด
ว่าครับว่า
ไม่มีเขาเรายกเราก็อยู่ได้
อืม
ผู้ใดอยู่บ่ได้ ฮะ
โอ้ครับ
เอา เอาคือไห้เลย
เร็วล่ะ
โอ
แม่นดอก้มีปูลิ้นอยู่
ผู้ใดอยู่บ่ได้
เอิร์ธนี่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 
โมผมครับ
หมูผม ไม่มีเขาเรา
ล็อกไว้ หัวแรงมาครับเดี๋ยวหัวแรงมาก่อน
มาด่ามีความสุข
มาแล้วครับ
เออเดี๋ยว
อาจจะลืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสองสามกด
ให้ไวให้ไวครั้งเดียวเลยลูกครั้งเดียวเลย เห็นไหม
โอเคจี้ลงไป
กดเลยกดเลยให้ไว
กดเลย
ตรงที่มันมีเลือดเยอะๆหมุนใส่เลย
เออหมุนลูก หมุนใส่เลย
จับสองมือ
เอาขึ้นดีแทงขึ้นปุ่มเหยียบคอด้วย
มันหมดแล้ว
คอไว้ บอกเมื่อกี้
ฝั่งนั้นมันเยอะ
อาจารย์ไม่พาฝั่งอาจารย์เอาตำแหน่งที่มันเหมาะสมอยู่
เอาเดี๋ยวหายลูกเดี๋ยวหายแป๊บนึง
ดูยังไงดูจากไรขนสุดท้ายนะครับไรขนสุดท้ายตรงไหนเราตัดตรงนั้น
มันรู้สึกผิดครับมัน
ฉีดเลย
ฉีดเลยแม่งเก่ง
ปล่อย
มามาวิท่ายา
ตบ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 จึ๊ก
เอาตัวอย่างแม่แยม อาจารย์ริวทำเป็นตัวอย่างให้เราก็ทำตาม
โอ้ย
วันว่ายังไม่
อันนี้คือลงแข่ง
เออลงกันตัวต่อไปตัวต่อไปเดี๋ยว
เสียบให้หมดเลยให้สุดเลย
ตัวต่อไปนพวรรณนะตัวต่อไปนะ
ไม่กล้าต้องกล้าเอา
สุดๆเลยแรงๆเลย
สีลงไป ที่ออกชื่อเลย แยมไอ้ตัวยาตัวนี้ยาสรรพคุณอะไรครับลูก
อะไรนะคะ
ยาตัวนี้สรรพคุณอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะ
เจอรี่อย่ามือสั่นเจอรี่
ขาวขาวคุณคุณเนาะต้องรู้มีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละลูก
เอาลูกเอาเอาใช่
คืออะไร แก้อะไร
แก้อะไร
แก้อักเสบ
แก้อักเสบลูกอ่าให้รู้
ห่างกันคืบหนึ่ง เข้าไปไหมบัวเขา
โอ้
ห่างกันคืบหนึ่ง คืบหนึ่งไปทางไหน ไปข้างบนก็ได้มาเอาดังคอเหรอ
เอาตัวคุณก็ได้
ตัวนี้ยาอะไรจะเร็ว
ตัวนี้เป็นยาลดปวดลดไข้นะครับบรรเทาอาการ
เมื่อกี้ยาแก้อักเสบนะลูกนะ แก้อักเสบอันนี้แก้ปวดลดไข้ เราเราเช็คด้วยว่ามันอาจจะโดนเส้นเลือดใช่ไหม
ปักเลยลูกปักเลยไม่ต้องกลัวปักเลย
อะไรเป็นเอา โอ้ย เอาจิ้มแรงๆ อันนี้คือ อันนี้คือสัตว์บานมือใหม่เด้อพี่น้องครับผมปีหนึ่งครับในการตั้งใจสักหน่อยหนึ่งครับผม
อะไรพ่อยเตือนห่วง
มีไม่มีไม่มีที่ไหนให้เด็กทำได้ขนาดนี้นะครับ
ไม่มีครับไม่มี
สัตวศาสตร์มหาลัยกาฬสินธุ์เลยขาย ขายนั่น
ขึ้นครับ นี่นะลูกนะสิพระโศกพระหมัน อ่ายูใส่ลูกสเปรย์ทิงเจอร์เอาทิงเจอร์อันมาทาก่อน
ส่งให้สาวๆเลยส่งให้สาวๆเลยเขาทำได้อยู่
เอาสาวๆให้ลูกสาวๆเร็วๆครับน้อง
เอาเร็ว คือนอกเมื่อยเลยแต่ท้องอึ้งเลย
ท้องรู้สึกว่าท้องอึ้งเลยแล้วครับ
เอาเลยใส่แสงเร็ว
แต่อีกทางหนึ่งก็ไหม ทางหนึ่ง
การพับขึ้นบ่ครับ
ผมบอกใหม่บ่
ทาเลย
ทารอบๆเลยด้านข้าง
รอบ
บีบออกเพ่นน้ำมันออกมา
อันนี้คุณหมอจุ๊บแจงบ้านไหนแล้วลูก
อันนี้
คุณหมอจุ๊บแจงบ้านไหน
ประกวด
น้องแวง
อ่าน้องแวง
น้องแวงน้องแวงภูปอนะครับผม
ภูปอ
อันนี้ยังส่งประกวด
จำซื้อว่าได้เป็นได้เราต้องจำบ้านได้เกือบเบิดเลย
จุ่มมาอีกเนี่ย
จ้าแต่ อันเพิ่มหนึ่งได้พ่อกันอยู่สองเทือเนาะ พลิกอีกด้านหนึ่งลูกพลิกพับขึ้นก็ได้ลูก
ดงน้อย
พับขึ้นมาแล้วก็เช็ดเลยตรงนี้เอาเห็นไหมฮะเอามาเร็ว
เช็ดครับ
โอ้ยคุณหมอนี่ก็
โอ้
ไหววะนี่
นั่งหนีบอยู่ไหม
มันเต็มไม่เต็มมืออยู่ครับ
เอาลูกเอาลูก
เจ้าสิเป็นหมอเองแล้วเงินหมอ
เอาเงินหมอครับเบิ้งส่ง
โอ้
เอามาอีกเอามาอีก
แยมหน้าตาน่าฉลาดอยู่แยม
อาจารย์ไม่รู้
อ่ะโอเคแล้วพี่แจงเอาสเปรย์เซอร์โค
ยังนั่นสองคนน่ะไม่ยังนั่นน่ะ
เอาเลย
เอาอีกข้างหนึ่งใส่มันนะข้างอีกข้างหนึ่งนะ
อะไรนะ
ได้ยินแล้วนะ
พอไหมคะ
ใส่เลยใส่เลยเยอะไป ฝั่งโน้นข้างบนน้ำ
ผมดีเลยว่ะ
ทางแล้วไป
อ่ะโอเคครับผม
เหนียวเลย
ปลดเชือกปลดคอเชือกคอ
เชื่อความเอากัน
เออเอาใส่ลูก
อย่าอย่าก้มครับ เอาไปหุ่นมาน้ำผมผมผม
บีบ
เขาเจ้าบีบ
ตัวเดียว
ระวังเด้อ
เหลือขุดเขาขุดเขา
เออเออเออ
ขุดเขาอีกตัวเดียวลูก
เออเอออย่าฝ่าเด้อ
อ๋ออีกตัวหนึ่งใช่ไหม
เอาใส่ยาอยู่
ปิดค่ายแล้วนะ
โอ้ไม่ยากครับขูดเขาสบายสบายตัวเล็ก
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ
ทางงอดิน
เอามือหลบหลบ
ไป
ๆเอาลูกเอาปลดเชือกเลยลูกปลดเชือกขาเลยบ่เป็นหยัง
พ่อไปเลยพ่อไปเลยสามสองหนึ่ง
สามสอง
เมื่อแห้งแล้วครับผมเอาลูกลูกไป นู่นแหละครับ
ซี่เลยว่าเมาจนซี่
สวยงามสวยงามได้ได้ได้
นี่ครับก็ปลอดภัยดีนะครับเดี๋ยวสีว่าดราม่ากันเอ้ยยังตุบๆลงแล้วมันนี่
เอาตัวนั้นเข้ามาลูก
โอ้พี่ตองให้ยังแล้วมันนี่
ปีสองครับปีสองเอาตัวนั้นเข้ามา